สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน โรงเรียนวัดบางด้วน อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดทำคลิปวิดีโอสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้มาเจอกับครูแคร์นะคะ ครูพรพิมลกุลทองคำค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะ ในบทที่หนึ่งนะคะจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นะคะ และในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูแค่ขอทบทวนหน่อยนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะครูแค่ก็จะสอนเรื่องของค่าประมาณจำนวนเต็มสิบไปแล้วใช่ไหมคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ ดังนั้นนักเรียนก็จะดูแค่หลักหน่วยและหลักสิบใช่ไหมคะ และหลักหน่วยจะต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ค่ะ และวันนี้นะคะครูแคร์จะมาสอนเรื่องการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนั่นเองค่ะ ค่ะ การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนะคะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะว่าจำนวนเต็มร้อยหมายถึงจำนวนที่มีหลักหน่วยนะคะ หลักสิบนะคะ ของเลขสามหลักจะต้องเป็นเลขศูนย์นะคะ เช่น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และเก้าร้อยนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าทั้งหลักหน่วยและหลักสิบใช่ไหมคะ จะต้องเป็นเลขอะไรคะ เลขศูนย์นะคะ อย่างเช่น หนึ่งร้อย นะคะ หลักหน่วยและหลักสิบก็เป็นศูนย์ หลักร้อยก็คือเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะค่ะ การประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนั้นนะคะ เราจะมีวิธีคิดนะคะ ให้เราดูจำนวนนั้นเฉพาะหลักหน่วยและก็หลักสิบนะคะ และหลักร้อยเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ดูหลักอื่นนะคะ อย่างเช่นในข้อนี้นะคะ ครูแคร์ก็จะให้นักเรียนหาจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ ให้หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนั่นเองค่ะเราก็จะดูอะไรคะ ดูแค่หลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยนะคะ ก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ ว่า สี่ร้อยสี่สิบ เนี่ย จะอยู่ใกล้เคียงกับจำนวนเต็มร้อยใดนะคะ ระหว่าง สี่ร้อย กับ ห้าร้อย นะคะ จำนวนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ นักเรียนลองมาดูเส้นจำนวนนะคะ อ่าจำนวนที่ครูแคร์ให้มาก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ ที่ครูแคร์วงไว้ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เราก็จะดูแค่สามหลักใช่ไหมคะ หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย สี่ร้อยสี่สิบ อยู่ตรงช่วงไหนคะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ สี่ร้อยสี่สิบ อยู่ใกล้เคียงกับอะไรมากที่สุดคะ ระหว่าง สี่ร้อย และระหว่าง ห้าร้อย เราดูแค่หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยก่อนนะคะ ส่วนหลักพันก็ยังคงเดิมค่ะ นักเรียนดูแล้ว สี่ร้อยสี่สิบ อยู่ใกล้ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยไหนมากที่สุดคะ ระหว่าง สี่ร้อย กับ ห้าร้อย ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สี่ร้อยสี่สิบ อยู่ใกล้กับค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยก็คือ สี่ร้อย ใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็มาสรุปได้ว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ มีค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเองค่ะ ค่ะ ดูจากวิธีที่หนึ่งไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ยังมองไม่ออกใช่ไหมคะ ว่าเราจะดูหลักไหนจำนวนไหนใช่ไหมคะ ดังนั้นครูแคร์ก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ครูแคร์ก็จะให้จำนวนนับมา ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ มีค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยคือข้อใดนะคะ ดังนั้นเราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย เราก็จะต้องดูแค่หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยใช่ไหมคะ อ่า และครูแคร์ก็มีเทคนิคดีๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือให้นักเรียนดูหลักสิบค่ะ หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย ก็ให้ไปดูที่หลักสิบนะคะ อ่า ว่าหลักสิบมีค่าเท่าใดนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จะอยู่ตรงไหนคะ ถ้านักเรียนดูจากเส้นจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จะอยู่ตรงช่วงนี้ใช่ไหมคะ อ่า นี่คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นักเรียนคิดว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เข้าใกล้จำนวนเต็มร้อยใดมากที่สุดคะ หกร้อย ใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยก็คือ หกร้อย นั่นเองค่ะ ยากไหมคะเด็กๆ ครูขา แล้วถ้าไม่มีเส้นจำนวนเราจะดูจากอะไรคะ เราก็จะดูจากหลักสิบค่ะเด็กๆ ซึ่งหลักสิบใน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ หลักสิบก็คือเลขอะไรคะ หลักสิบก็คือเลขเจ็ดใช่ไหมคะ ถ้าตั้งแต่ห้าขึ้นไปนะคะ เราก็จะปัดหลักร้อยขึ้นเลยค่ะ แต่ถ้าน้อยกว่าห้านะคะ เราก็จะปัดทั้งหลักหน่วยและหลักสิบเป็นศูนย์ค่ะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ มีค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยก็คือ หกร้อย นะคะ หรือนะคะครูแคร์ยกให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมติว่า ห้าร้อยสี่สิบห้า ล่ะคะ จะประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ค่าจำนวนเต็มร้อย เราก็ดูที่หลักอะไรคะเด็กๆ หลักสิบนั่นเองใช่ไหมคะ หลักสิบ เอ๊ะ หลักสิบ สิบก็คือสี่ สี่ น้อยกว่าห้าใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าน้อยกว่าห้า ดังนั้น หลักหน่วยและหลักสิบก็ต้องเป็นเลขศูนย์เลยค่ะ ก็คือตัดทิ้งนั่นเองค่ะ ค่ะ เราลองมาดูเส้นจำนวนอีกหนึ่งเส้นนะคะ อีกหนึ่งข้อกันนะคะเด็กๆ ซึ่งครูแคร์ให้มา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ เราจะมีค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยเท่าไหร่คะ เราก็มาดูเส้นจำนวนเลยค่ะ ซึ่งเราจะดูแค่เท่าไหร่คะเด็กๆ หลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยใช่ไหมคะ สองร้อยห้าสิบ อยู่ในช่วงเส้นจำนวนไหนคะ สองร้อยห้าสิบ อยู่ในช่วงตรงนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งหลักพันเรายังไม่ต้องดูนะคะ ดูแค่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยนะคะ เอ๊ะ อยู่ตรงกลางพอดีเลยใช่ไหมคะ อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม สามร้อย แล้วก็จำนวนเต็มร้อยก็คือ สองร้อย ใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ระหว่าง สองร้อยห้าสิบ นะคะ อยู่ตรงช่วงตรงกลางพอดี เราจะปัดขึ้นไปเลยนะคะ ก็คือจะได้ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยก็คือ สามร้อย นั่นเองค่ะ ค่ะ และในข้อนี้นะคะ จาก สองร้อย เราก็จะได้ค่าประมาณเป็น สามร้อย ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าข้างหน้าเรามีหลักอะไรคะ หลักพันนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน นะคะ ใส่ไปในหลักพันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้คำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองค่ะ ค่ะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราจะดูจากเส้นจำนวนก็ได้ หรือเราจะดูจากหลักสิบก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าหลักสิบน้อยกว่าห้า เราจะปัดทั้งหลักหน่วยและหลักสิบเป็นศูนย์นะคะ แต่ถ้าหลักสิบตั้งแต่ห้าขึ้นไป เราก็จะปัดหลักร้อยขึ้นมาหนึ่งร้อยนะคะ เราก็มาทำอีกสองตัวอย่างนะคะเด็กๆ เพื่อที่จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ซึ่งในสองข้อนี้ครูแคร์ก็จะให้เส้นจำนวนมาก่อนนะคะ นักเรียนมาดูข้อหนึ่งเลยค่ะ เขาให้หาค่าอะไรคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ สี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม ใช่ไหมคะ ถ้าหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะ ครูแคร์จะบอกทางลัดหนึ่งวิธีนะคะ ก็คือให้ดูหลักสิบนะคะ ถ้าหลักสิบเป็นห้าใช่ไหมคะ เราก็จะปัดขึ้นใช่ไหมคะ หลักร้อยจากเดิมเป็นห้าร้อย ก็จะปัดเป็นอะไรคะ หกร้อยใช่ไหมคะ แต่นักเรียนอย่าลืมหลักพันนะคะ นี่คือวิธีเทคนิควิธีลัดที่ครูแคร์บอกเด็กๆไว้นะคะ แต่ถ้ามีเส้นจำนวน นักเรียนก็ดูเส้นจำนวนก็ได้ค่ะ ค่ะ ถ้าเราดูจากเส้นจำนวนนะคะ สี่พันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ เข้าใกล้จำนวนใดมากที่สุดคะ จำนวนเต็มร้อย ก็คือ หกร้อย นั่นเองใช่ไหมคะ แต่เราก็ใส่หลักพันด้วยนะคะ ก็คือ สี่พันหกร้อย นั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็มาดูข้อสองกันบ้างนะคะ เด็กๆ ข้อสอง ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ถ้าหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย เราก็ดูแค่หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยนั่นเองค่ะ เอ แปดร้อยยี่สิบห้า อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จากเส้นจำนวน แปดร้อยยี่สิบห้า อยู่ใกล้จำนวนไหนมากที่สุดคะเด็กๆ จำนวนเต็มร้อยก็คือ แปดร้อย นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า ก็คือ หกพันแปดร้อย นั่นเองค่ะ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ถ้าเราไม่มีเส้นจำนวนเราจะดูจากอะไรคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และในตัวอย่างหน้านี้นะคะ เด็กๆช่วยครูทำหน่อยสิคะ หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อ ครูแค่ก็จะให้เด็กๆข้อละหนึ่งคะแนนนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำกันเลยนะคะ ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ หกร้อยยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ หกร้อยยี่สิบเก้า เราก็ดูอะไรคะเด็กๆ หกร้อยยี่สิบเก้า เนี่ย อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อย หกร้อย กับอะไรคะ เจ็ดร้อย ใช่ไหมคะ หกร้อยยี่สิบเก้า อยู่ใกล้จำนวนไหนมากที่สุดคะ หกร้อย นั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ค่ะ เราก็มาดูข้อสองนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมคะ เราก็จะดูแค่อะไรคะเด็กๆ หลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยนะคะ เจ็ด ร้อยห้าสิบหก มีค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยระหว่างอะไรคะ ระหว่าง เจ็ดร้อย จนถึงอะไรคะ แปดร้อย ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาดูอะไรคะ อีกเทคนิคนึงดูหลักสิบใช่ไหมคะ ถ้าหลักสิบเป็นเลขห้า ก็จะทำไมคะ หลักร้อยก็จะปัดขึ้นใช่ไหมคะ จากเจ็ดร้อยก็เป็น แปดร้อย นั่นเองค่ะ หรือเข้าใกล้ แปดร้อย นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ หลักพันใส่ไปด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ เราก็มาทำข้อสามกันนะคะ เด็กๆ ข้อสามก็คือ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ เราก็จะดูแค่อะไรคะ หลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ อยู่ใกล้กับจำนวนเต็มร้อยใดมากที่สุด ระหว่าง ห้าร้อย กับ หกร้อย นะคะ นักเรียนคิดว่าอยู่ใกล้จำนวนไหนมากที่สุดคะ ก็ดูจากหลักสิบนะคะ หลักสิบเป็นเลขเจ็ด โห เข้าใกล้ หกร้อย มากที่สุดค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ สี่พันหกร้อย ค่ะ ค่ะ แล้วก็เหลือข้อที่สี่ จนถึงข้อที่สิบนะคะ ครูแค่ฝากเด็กๆคิดต่อด้วยนะคะ ฝึกฝนนะคะเด็กๆ เราก็จะได้เก่งแล้วก็เข้าใจในเนื้อหามากขึ้นนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ครูแคร์ก็จะมีเฉลยให้ดูนะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูแคร์ก็จบเรื่องของค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และครั้งต่อไปครูแคร์ก็จะมาสอนเรื่องของค่าประมาณจำนวนเต็มพันเต็มหมื่นและเต็มแสนเต็มล้านนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ครูแคร์ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ทำข้อที่เหลือให้ครูแคร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ